สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ด้วยกันครับ
ยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด
ปีลาตจึงให้เอาพระเยซูไปโบยตี และพวกทหารก็เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์ และให้พระองค์สวมเสื้อสีม่วง แล้วพวกเขาก็มาหาพระองค์ทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วพวกเขาก็ตบพระพักตร์พระองค์ ปีลาตก็ออกไปอีก และกล่าวกับพวกเขาว่า นี่แน่ เราพาคนนี้ออกมามอบให้พวกท่าน เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าเราไม่พบความผิดอะไรในตัวเขาเลย พระเยซูจึงเสด็จออกมา ทรงสวมมงกุฎทำด้วยหนาม และทรงสวมเสื้อสีม่วง ปีลาตกล่าวกับพวกเขาว่า คนนี้ไงล่ะ เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกเจ้าหน้าที่เห็นพระองค์ พวกเขาก็ร้องอื้ออึงว่า ตรึงเขาเสีย ตรึงเขาเสีย ปีลาตกล่าวกับเขาว่า พวกท่านจงพาเขาไปตรึงเอาเอง เพราะเราไม่เห็นว่าเขามีความผิดเลย พวกยิวตอบท่านว่า เรามีกฎหมาย และตามกฎหมายนั้นเขาสมควรตาย เพราะเขาตั้งตัวเป็นพระบุตรของพระเจ้า เมื่อปีลาตได้ยินอย่างนั้น ท่านก็ตกใจกลัวมากขึ้น ท่านเข้าไปในกองบัญชาการปริโทเรียมอีก และทูลถามพระเยซูว่า เจ้ามาจากไหน แต่พระเยซูไม่ตรัสตอบอะไร ปีลาตจึงทูลถามพระองค์ว่า เจ้าจะไม่พูดกับเราหรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าเรามีสิทธิอำนาจที่จะปล่อยเจ้า และมีอำนาจที่จะตรึงเจ้าที่กางเขนได้ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรา นอกจากจะประทานแก่ท่านจากเบื้องบน เพราะเหตุนี้คนที่มอบเราไว้กับท่านจึงมีความผิดมากกว่าท่าน
จากพระธรรมตอนนี้ข้อสำคัญอยู่ที่ข้อที่ สิบเอ็ด พระเยซูตรัสว่า ท่านจะไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรา นอกจากจะประทานแก่ท่านจากเบื้องบน เพราะเหตุนี้คนที่มอบเราไว้กับท่าน จึงมีผิดมากกว่าท่าน จากสิ่งที่พระเยซูตรัสเราพบข้อคิดอย่างน้อยสามอย่างด้วยกัน อย่างแรก สิทธิอำนาจทั้งหลายทั้งปวงมาจากพระเจ้าในข้อที่สิบกับข้อที่สิบเอ็ด ท่านจะไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรานอกจากประทานมาจากเบื้องบน พระเยซูกำลังบอกว่าอำนาจทั้งหลายสิทธิอำนาจทั้งหลาย มาจากพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าจะเป็นผู้ประทานให้แก่บุคคลทั้งหลายตามแต่พระองค์ทรงพอพระทัยไม่ว่าผู้นั้นจะเป็น คริสเตียนหรือไม่ก็ตาม แน่นอนที่สุดตอนนี้พระเยซูกำลังบอกกับ ปิลาตว่าที่ท่านบอกว่าท่านมีอำนาจปล่อยพระองค์ได้เนี่ย แท้ที่จริง ปิลาตไม่ได้มีอำนาจใด เหนือพระเยซูคริสต์เลย พระเยซูคริสต์บอกว่าอำนาจเหล่านั้นล้วนแต่มาจากเบื้องบนทั้งสิ้น พระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูกำลังบอกว่าไม่มีอำนาจใดในโลกสูงกว่าพระองค์ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พระเยซูพระเยซูพระองค์เองกำลังถ่อมพระองค์เองยอมเชื่อฟังบน พระประสงค์ของพระเจ้าและพยายามบรรลุพระประสงค์ของพระเจ้าอย่าง ให้เกิดเป็นผลในเชิงรูปธรรม แน่นอนที่สุดหลายครั้งเราเองเราอาจจะอยู่ในที่ทำงานเราอาจจะอยู่ใน สถานที่ต่างๆที่มีการลำดับการปกครอง เราเองต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกคนที่มีอำนาจปกครองเราไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะดีหรือเลวก็ตาม เขากำลังบริหารจัดการสิทธิอำนาจของพระเจ้าในการบริหารจัดการเรา ผู้นำมีอำนาจ ที่มีอำนาจทั้งหลายล้วนแต่เป็นผู้ใช้อำนาจของพระเจ้าทั้งสิ้น การต่อต้านผู้นำเหล่านั้น ก็ล้วนแต่เป็นการต่อต้านพระเจ้าด้วย แน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่าก็ผู้นำคนนั้นไม่ดีเราจะเชื่อฟังทำไม แต่พี่น้องที่รักครับ ในพระธรรมโรมเปาโลกำลังบอกกับเราว่า แม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนไม่ดีแม้ว่าเป็นคนโหดร้ายหรือไม่เป็นคริสเตียนหรือไม่ได้เชื่อพระเจ้าก็ตาม แต่อำนาจทั้งหลายล้วนมาแต่พระเจ้าการไม่เชื่อฟังอำนาจคนเหล่านั้นก็คือการต่อสู้พระเจ้าและจะส่งผลเสียแก่เรา ข้อคิดประการที่สอง เราพบว่า พระจะมีโทษกับทุกคนที่กระทำผิดแน่นอน เวลานี้พวกยิวเองได้ตั้งใจที่เคยทำผิดด้วยการใส่ร้ายพระเยซูคริสต์ พวกยิวกำลังสร้างพยานเท็จเพื่อมุ่งหมายทำลายพระเยซูคริสต์ พวกยิวไม่แค่นั้นพวกเขาเองยังบีบบังคับอย่างไร้ความปราณีแม้ว่าจะเห็นภาพแห่งการทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสของพระเยซูคริสต์ ปิลาตพยายามทำให้จิตสำนึกของพวกยิวเหล่านั้น ที่กำลังมุ่งมั่นอยากที่จะทำลายพระเยซูคริสต์ เมื่อเห็นสภาพที่ย่อยยับเมื่อเห็นสภาพที่ยับเยินของพระเยซูคริสต์จะเกิดความเมตตาบ้างที่จะงดโทษตายหรือหยุดที่จะจงใจทำให้พระองค์เองต้องเสียเสียชีวิตบนไม้กางเขน จึงเอาพระเยซูคริสต์ ไปโบยตี ปิลาตบอกว่าเมื่อเราโปรยโบยตีพระเยซูแล้วเราจะปล่อยเขาไป แล้วเมื่อสั่งให้ ทหารเอาพระเยซูไปโบยตีพวกเขาเองยังทำการพวกทหารเหล่านั้นยังทำการเย้ยหยันเกินกว่าที่ปิลาตเองได้สั่งเอาไว้ได้ทำมงกุฎสวมได้เย้ยหยันเยาะเย้ยพระเยซูคริสต์ว่าเป็นดังกษัตริย์ แล้วก็ตบพระพักตร์ของพระองค์ด้วย ในเวลานั้นปิลาตได้ส่งพระเยซูออกมาให้พวกคนทั้งหลายเห็นและปิลาตเองก็คาดหวังคนเหล่านั้นจะรู้สึกพึงพอใจและหรือสะใจและที่พระเยซูคริสต์ถูกตีอย่างยับเยินและจะได้ปล่อยพระเยซูไปแต่คนเหล่านั้นกลับไม่ คนเหล่านั้นกลับตะโกนร้องว่าตรึงพระองค์ฆ่าพระองค์ โทษของคนเหล่านั้นจึงมีแน่นอนเนื่องจากการกระทำผิดของพวกเขา แต่พระเยซูไม่ได้ตรัสแค่ตรงนั้นพระเยซูพระองค์เองได้บอกว่า เพราะเหตุที่ คนเหล่านั้นได้มอบเราไว้แก่ท่าน จึงมีความผิดมากกว่าท่าน มันกำลังบอกอะไรกับเราในตรงนี้มันกำลังบอกว่าปิลาตเองก็มีผิดด้วย โทษของผู้ที่มีสิทธิของพระเจ้า เราเอง กำลังเห็นเมื่อกี้เราเห็นอะไรเมื่อกี้เราเห็นว่าคนเหล่านั้นกำลังท้าทายสิทธิอำนาจของปิลาตซึ่งเป็นสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้แก่เขาที่เขาเองอยากจะปล่อยพระเยซูคริสต์แต่พวกเขาไม่ยอมฟังแต่ต่างใช้อิทธิพลต่างใช้การบีบบังคับทำให้ปิลาตเองต้องยอมที่จะทำตามความต้องการของเขา พวกเขาจึงมีโทษในการ ในการกระทำในครั้งนั้นโทษของปิลาตเองก็เหมือนกันเพราะเขามีสิทธิเพราะเขาเองมีอำนาจที่พระเจ้าเอง ประทานให้ แต่ปิลาตกลับทำในสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่ ควรจะเป็นคือการให้ความยุติธรรม เพราะเหตุนี้คนที่มอบเราไว้กับท่านจึงมีผิดมากกว่าท่าน แสดงว่าปิลาตนั้นมีความผิด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นปิลาตพูดยังไงครับปิลาตบอกกับคนเหล่านั้นที่พยายามฆ่าพระเยซูว่าเพราะเราไม่เห็นความผิดของเขา เราไม่เห็นว่าเขามีความผิดเลย ปิลาตเองไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจที่ตนมีในการให้ความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้น แต่กลับยอมปล่อยตัวของผู้ก่อการร้ายออกไป พวกยิวเรียกร้องให้ปล่อยตัวของบาบาราบัสแทนพระเยซูคริสต์ การปล่อยตัวโจรแทนที่จะปล่อยตัวคนบริสุทธิ์ออกไปแทนที่จะเฆี่ยนตีโจรกับเฆี่ยนตีผู้ทรงศีลที่สั่งสอนศีลธรรมในพระวิหาร แม้ว่าปิลาตจะบอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีผิดแต่เขาไม่ได้ใช้พลังอำนาจหรือสิทธิอำนาจที่เขามีเพื่อยืนหยัดในความยุติธรรม ปิลาตพูดว่าเพราะเราไม่เห็นเขามีความผิดเลย แต่กลับจับพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นครูสอนศาสนาแต่ปล่อยโจรผู้ฆ่าคนไป ปิลาตแม้ว่าจะพูดว่าเพราะเราเองไม่เห็นว่าเขามีผิดเลยแต่กลับสั่งโบยตีพระเยซูจนยับเยินแต่และปล่อยให้ทหารนั้นสร้างความทรมานต่อพระเยซูคริสต์ทั้งร่างกายและจิตใจ ปิลาตรู้ว่าพระเยซูไม่สมควรถูกตีด้วยซ้ำไปแต่เขาปล่อยให้พระองค์เองถูกกระทำแม้ว่าพระแม้ว่าปิลาตจะบอกว่าเพราะเราไม่เห็นว่าเขามีความผิดเลยแต่กลับปล่อยให้คนที่ไม่มีผิดถูกตรึงตายบนไม้กางเขน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคำสั่งของปิลาตทั้งสิ้น ปิลาตผู้ซึ่งพระเจ้าทรงมอบสิทธิอำนาจให้เขาปกครองแต่กลับใช้สิทธิอำนาจอย่างไม่ถูกต้อง พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์ทรงถูกกระทำอย่างนี้และถ้าทั้งพี่น้องและผมถูกกระทำอย่างนี้ด้วย ขอรู้เถิดว่าคนเหล่านั้นที่กระทำกับเรา เขาเองก็จะต้องถูกรับ โทษผิดเหมือนกัน ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมที่เราเองนั้นจะไว้วางใจ พระเจ้าพระบิดา และเวลานี้ขอให้พวกเราเองจะได้ยอมที่จะเชื่อฟังและอดทนต่อการร้ายเหล่านั้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงยอมอดทนเพื่อการ ช่วยเหลือที่จะมาถึงเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาช่วยพวกเราที่เราเองนั้นจะระแวดระวังในการใช้อำนาจเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เมื่อเราเป็นผู้นำเมื่อเราเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจและกำลังใช้อำนาจของพระองค์นั้น และพระองค์เจ้าข้าขอช่วยพวกเราผู้ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาจะยอมรับสิทธิอำนาจนั้นเหมือนอย่างว่าเป็นพระองค์เอง และไว้วางใจว่าใครก็ตามที่กำลังใช้สิทธิอำนาจอย่างผิดๆเขาเองจะได้รับโทษด้วยเช่นกัน เราจึงกราบทูลขอมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน